หนูไม่เคยบอกใครเลยค่ะพี่ ว่าหนูอ่ะมีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะพี่
แล้วเมื่อกี้ เบบี้คุยกับใคร เขาได้ยินนะ
อ๋อ
ปู่จะให้เราสองคนเนี่ยไปรับบีฟลูกค้าแทนปู่แล้วกัน
สวัสดีทุกคน
เขาอยากแต่งงานนะบี
อาจจะยังนะ
โอ้ยหน้าตากูดูฉลาดมากเลยมั้ง
ป่านเนี้ยคนโง่ไม่รู้จักเทคโนโลยีอย่างอีบาสอ่ะก็คงจะคิดงานจนสมองบวมตายไปแล้วมั้ง
ว่าแต่นี่ใครจ๊ะเป็นเพื่อนพิตตี้หรือเปล่า
คือว่าหนูเป็น
เขาหิว
หิว หิว เขาก็หิวเหมือนกัน
งั้นเรามา
อืม
วันจันทร์จบไปแล้วจ้ะวันจันทร์จบไปแล้วจ้ะยังเหลือวันอังคารวันพุธพฤหัส เหลือตั้งสี่วันนะเนี่ย ไม่ท้อเราทำได้ จะได้รวยๆ เฮ้ย มึงคิดดิ พักก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ จ้าที่รักเขากำลังตั้งใจทำงานอยู่เลยเนี่ย คิดถึงนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เขาทั้งเก่งทั้งฉลาดที่รักก็รู้ความสามารถเขาว่าโดดเด่นขนาดนี้ยังไงบริษัทต้องตกเป็นของเรา <laughs> ชัวร์ที่รักเชื่อเราจะรวย โอ้ยคุณปู่เหรอพรุ่งนี้กันซี่แล้ว
ยังไม่เสีย
เฮ้ย ประจางเข้ามาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย
วันนี้คุณบาสลืมเอาหูมาหรือเปล่าคะคือป้าจ่างเรียกจนเสียงแหบแล้วค่ะ
ปากแกนี่แซะเก่งจังเลยนะ เห็นไหมคนกำลังทำงานอยู่เนี่ย
ถ้าคุณบาสเล่นเกมอยู่อย่าพูดว่าทำงานดีกว่าค่ะ
โอ้ยปากแกไปกินอะไรมาเนี่ยถามจริงเจ็ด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 ไม่หยุดเลยเอาอะไรมาก็เอามาวาง คนทำงานอยู่
คือ คุณปู่ให้ตามคุณบาสไปประชุมด่วนค่ะเรื่องสำคัญ ย้ำนะคะเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญเหรอ จ้าที่รักจ้า เดี๋ยวเขาไปหาคุณปู่ก่อนนะมีเรื่องสำคัญ ใช่ใช่น่าจะเป็นเรื่องมรดกโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะที่รัก เอาไปมีอะไรตามมาเลย
โอ้ย
เรื่องความรักทำไมมันยากขนาดนี้วะ จะปรึกษาใครได้บ้างวะเนี่ย ตาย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  ได้ดิวะ พี่ต้อยพี่ออดไง ลืมไปได้ไงวะเนี่ย <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค สวัสดีค่ะ พี่ต้อยพี่ออดใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
หนูชื่อบิ เอ่อ หนูชื่อ บอลลูนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบอลลูนโทรจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่าหนูโทรจากคอนโดค่ะพี่
อ๋อ แล้วปกติฟังสดหรือฟังแห้งคะ
อ่าปกติฟังสดค่ะเฮ้ยพี่คะหนูไม่ได้โทรมาเล่าเรื่องผีค่ะ
พี่หยอกนะ ไหนวันนี้น้องมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาพี่สองคนคะ
คือ คือเอาจริงๆเรื่องเนี้ยหนูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความลับที่หนูปิดบังเอาไว้ หนูไม่เคยบอกใครเลยค่ะพี่ ว่าหนูอ่ะ หนูมีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะพี่ แต่ติดตรงที่ หนูอ่ะเป็นความหวังเดียวของคุณปู่ เพราะว่าคุณปู่อยากให้หนูแต่งงาน แต่หนูไม่ได้ชอบผู้ชายอ่ะพี่ ทำยังไงดีอ่ะพี่ช่วยหนูด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่าน้องบอลลูนฟังพี่นะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ เราปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นบอกความจริงคุณปู่ไปเถอะค่ะน้องบอลลูน
บอกความจริงไม่ได้เลยค่ะพี่ หรือว่าหนูหนูจะเลิก
เลิกงานแล้วแม่บี
เลิก อุ้ยได้แล้ว
คิดถึงที่สุดเลย
อืมอืม อืม
ขอบคุณครับคุณปู่ที่มอบเหมาะ แกที่ประจบประแจงเก่งนักนะมาโคตรเร็วเลยขนาดฉันไวกว่านั้นเนี่ย
<laughs> คุณบาสคะ มาทำงานไม่ทันไรก็มาสายแล้วเหรอคะคุณบาสรู้จักคำว่า productive ไหมคะ
ไม่จริงคุณปู่เมื่อเช้านะคุณปู่ไก่ยังไม่ทันขันเลยผมถึงออฟฟิศแล้ว
เหรอ
แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
คุณบาสคะทำอะไรเนี่ยให้ผลงานไปเป็นตัวตัดสินไหมคะคุณบาสจะมาว่าคุณโบอย่างเงี้ยคุณโบเสียใจแย่เลยค่ะ คุณปู่
ไม่ต้องเถียงกันนะเอ๊ะรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะวันนี้
ใครครับปู่ก็ครบดีนะฮะ
บิว
โอ้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกปู่
บิวไปไหนทำไมไม่มาทำงาน
อ๋อวันนี้คุณบิวลาค่ะคุณปู่เห็นว่าไม่สบายนะคะ
อู้อีกแหละ
บิวไม่สบายเหรอ
มันนอน
เป็นอะไรมากไหม
เห็นว่าหนักอยู่นะคะคุณปู่
แย่ละสิ วันนี้ปู่ต้องมีบีฟงานกับลูกค้าด้วย เอาอย่างนี้ เดี๋ยว ปู่จะให้เราสองคนเนี่ยไปรับบีฟลูกค้าแทนปู่แล้วกัน
เฮ้ย
ปู่จะไปดูแลบิวก่อนไปดูว่าบิวเป็นอะไรเพราะว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นจะแย่นะ
อุ้ย
ได้เลยคุณปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่แล้วงานที่คุณปู่จะให้ไปรับบีบคือบีบอะไรคะคุณปู่ เป็นอะไรคะคุณปู่ เอ๊ะปู่เป็นไก่เหรอ
ก๊อกก๊อก อ๋อ
ปู่กินอะไรมาวะเมื่อเช้าอะ
ส้มตำ
สเปรย์ดับกลิ่นปาก
อ๋อ
อ๋อ คุณปู่ก็บอกดิโห
นะปู่ฝากด้วยสองคนเลยงานนี้ถ้าเราได้ลูกค้ารายนี้นะกำไรมหาศาลเลยปู่ฝากด้วยนะ
กำไรมหาศาล ปู่เชื่อมือผม วาย อี ดี
ไปละ
ปู่เชื่อมือโบได้เลยค่ะ เบื่อว่ะต้องทำงานกับคนโง่อีกแล้ว
มึงสิโง่ควาย
ปู่ทำงานอะไรบ้างวะวันๆไม่ก็จะดูปู่ทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆเซ็นอะไรก็ไม่รู้
โต๊ะปู่มึงลุกขึ้นมา กูก็อยากนั่งเหมือนกันแหละ ดูซิว่าเขา นัดใครไว้
คืออะไรวะอ๋อ iPad
บะว่า โง่ทั้งคู่มั้งคะ
ไอ้บ้าจัง ไปเร็ว
ไปกูได้บีบแล้ว
โดน
วันนี้
ลูกค้าเป็นใครวะ
สเปรย์ดับกลิ่นปาก เสร็จกู
ไล่ออกทั้งหมดเลยดีไหมเนี่ย
โอ้ยเขาคิดถึงเบบีอ่ะ
อื
เขาอยากมาเซอร์ไพรส์เบบีไง
ม อ่าแต่ว่าเบฟบินกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยทำไมถึงไม่บอกเขาจะได้ไปรับไง
ก็เขาอยากเซอร์ไพรส์เบบีไง แล้วเบบีคิดถึงเขาบ้างไหมอ่ะอืมคิดคิดคิดอืม
โอ้คิดถึงมากเลยอ่ะ
เขาก็คิดถึงเบบีเหมือนกัน
วันหลังบอกนะจะได้ไปรับ
โหถ้าบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
อืม
แล้วเมื่อกี้
ก็ได้
เบบีคุยกับใครอ่ะ เขาได้ยินนะ
อ๋อ คุยกับ อ๋อตะกี้เขารับบีบงานมาเงินจากคุณโป๋ใช่
จริงเหรอ เชื่อได้ปะเนี่ย
เชื่อได้
เบบี
จริงๆเบ
อืมไม่ใช่ว่าคุยกับไอ้ทอมหัวไก่แฟนเก่าอยู่นะ
โอ้เบฟเลิกไปนานแล้วป้าคนนั้นน่ะเลิกพูดได้แล้วคนเนี้ย
ให้มันจริง
รักกันรักกัน
คิดถึงอ่ะ
เออแต่ว่า เบฟกลับมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำให้ตัวหอมๆหน่อยไปเดี๋ยวเรามานอนดูทีวีกัน นะไป
อืม
อืม
ชื่นใจแต่ว่า นิดหน่อย นิดหน่อยไปอาบน้ำ
บีอ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวเขามานะ
รีบๆมานะเขารอ
เดี๋ยวเขามานะ
เขินเว้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วไหมครู ลบเบอร์ก่อนพี่ต้อยพี่ออด
เฮียจะมาแล้วเว้ย
เมื่อไหร่จะเที่ยงวะหิวข้าว
เฮ้ย
อะไร
กูดูดียังวะ
ก็ไม่ได้ดูดีตั้งแต่แรกหรอปะ
ปากมือเนี่ยตีสองไม่งจาพนม อี
อุ้ย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮีย
ไม่เป็นไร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 
ระวังค่ะเฮีย
เฮียหล่อมากเลยอะ
หล่ออะไรของลือวะ
หล่อลื่นไงเฮีย
ไม่เล่นเหรอ
โอ้ไม่ขำเลยเฮียเชิญนั่งครับเฮีย
สวัสดีค่ะเฮีย
เชิญนั่งครับเฮีย
โบนะคะเฮีย
เฮียครับสวัสดีครับผมบาสครับเฮีย
อ่ะสวัสดีทุกคน พวกเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่า
กูรู้แล้วกินอะไร มึงว่าปะ
พวกลือเป็นอะไรวะ
เปล่าครับเฮีย
เอาค่ะเฮีย
ผมไม่สบาย
คือช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดีค่ะเฮียในกรุงเทพ
เมื่อวานผมไปเที่ยวมาเฮีย
เฮียคะว่าแต่ว่าโปรเจกต์ที่เราจะคุยกันในวันนี้มูลค่าเท่าไหร่คะเฮีย
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
ว้ายสามสิบล้าน
เยอะมากเลยอะ
พวกเรือฟังไม่ผิดละสามสิบล้านแต่ก่อนจะเริ่มงานนะ
ค่ะเฮีย
อ้วจะขออะไรพวกลืออย่างหนึ่ง
ขออะไรคะเฮีย
อ้ว จะขอดูโง่เฮงลือทั้งสองคน
โง่เฮง
มึงเข้าไปก่อน
ไปก่อนเลยโง่เฮง
เข้าไปก่อนเลย
อ่ะอาติ
โง่เฮงเลยวะ
ลือเข้ามาก่อนเลยไม่ต้องกลัวอ้ว
โอ้โหทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ย
มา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 
ครับเฮีย
อ๋อ อ๋อ อาตี หน้าลือ
โอ้ยเฮีย
เหมือนปีเสียดีจริงๆ
ใช่เฮีย
โอ้ เป็นมงคล ผ่าน ผ่านเลย
หล่อใช่ไหมเฮีย
ผ่านรอ
เชิญนั่งเฮีย
โอ้อาตี ลือนี่มันโหลแห่งดีจริงๆ
ขอบคุณครับเฮีย
เฮ้ยไอ้หมวย
ตาตามมึงแล้ว
เองเอาหน้ามาใกล้ๆอ้วนหน่อยดิ
หนูต้องดูด้วยเหรอคะเฮีย
ดู
ค่ะเฮีย
อืมใกล้ๆอ้วนหน่อยอ้วนทำไมฮะ อืม
หืม
อืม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 
ขนาดกูอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
หน้าผากเลื่อนะโหนกนูน รับซับ คิ้วเลื่อนะตีโค้ง
ใครอ่ะ
สยายเหมือนปีกหง
ใครอ่ะ
อืมอืมอืมแต่จมูกเลื่อนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จมูกมึงอะ
ยิ่งปากนะยิ่งไปกันใหญ่แล้วนะปากเลื่อแถวบ้านอ้วนเรียกอะไรรู้ไหม
อะไรคะเฮีย
ปากหมา
ปากเหม็นชิบหาย
มึงกลับมา
แม่งไม่แปรงฟันเลยมั้งวะ
เป็นไง
โง่เฮงดีนะ รับบีบได้
โอ้เฮงดีแต่กลิ่นปากมึงเนี่ย
โหเฮงดีแต่กินปากมึงอะ
บี
เบฟ
บี เบบี
เบฟ ว้าว
บี
เบฟ
บี
เบฟ บี จี้ขยี้ใจสุดๆลูกเนี้ย
เขาอาบน้ำแล้วหอมไหม
อุ้ย หอมมากอยากดมอีกสักร้อยครั้งพันครั้งเลยเบฟ
ดมสิดมสิดม
สดชื่น
อื
หอมทุกตรง
ม คืออย่างนี้นะบีคือแบบว่า
ว่าไงจ๊ะ
เราก็คบกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยสมรสเท่าเทียมอ่ะมันก็ผ่านแล้วด้วยอ่ะ
อ
คือืว่า
ม
เขาอยากแต่งงานนะบี
อืมเบฟเขาก็อยากแต่งงานกับเบฟอ่ะ
<laughs> งั้นก็แต่งสิบีแต่งเลย
อาจจะยังนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขา เขาต้องโฟกัสที่มรดกกับงานอ่ะเบฟก็รู้อ่ะเบฟเข้าใจเขาหน่อยนะเพราะว่าตอนเนี้ย ทุกอย่างกำลังไปได้ดีเลยแล้วที่สำคัญนะ เขาต้องเป็นประธานบริษัทให้ได้ เขาจะได้มีเงินมาแต่งงานกับเบฟไง ดีไหม
อะไรอะไรก็มรดกมรดก เขาถามกี่รอบบีก็ให้เขารออยู่นั่นแหละเขาก็รอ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  เขาก็ต้องรอต่อไปใช่ไหมเนี่ย
รอเขาอีกนิดนึงนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียวเท่านั้นนะ ก็ได้ นี่บีหิวข้าวปะเนี่ย
เขาว่าตอนเนี้ย เขาไม่ได้หิวข้าวแหละ แต่ว่า เขาหิว
หิว หิว เขาก็หิวเหมือนกัน
งั้นเรามา ใครมาตอนนี้วะเนี่ย เบบเบบเดี๋ยวเขาไปเปิดประตูเอง
โอ๊ยไม่เป็นไรเบบี้เดี๋ยวเขาไปเปิดเอง
โอเค
เฮียจ้อครับอยากได้อะไรบรีฟผมมาได้เลยครับผมพร้อมทำงานเฮีย
ค่ะเฮีย
บรีฟมาเลยเฮีย
ตอนเนี้ยนะสิ่งที่อ้วอยากได้นะ ไอเดียสเปรย์ดับกลิ่นปากที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
ครับเฮีย
เพราะว่าใครๆอะนะก็มีกลิ่นปากกันทุกคน
จริง หมายถึงว่าจริงค่ะเฮียถ้าเกิดว่าเราไม่แปรงฟันหรือว่าเราแบบไม่ไปขูดหินปูนอย่างเงี้ยค่ะมันมีกันได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ครับเฮีย
พวกเราก็มีกันได้เนาะ
ใช่ใช่เฮีย เหม็นขนาดนี้ใครไปลืมลงวะ
อ่ะเฮียคะแล้วไทำลายในการทำงานนะคะเฮียว่าเฮียให้เวลากี่เดือนคะเฮีย
หนึ่ง
หนึ่งเดือนนะคะเฮีย
หนึ่งวัน
เฮีย
เฮีย
เฮ้ยพวกลือพูดอะไรวะ
เฮียครับหมายถึงเฮียครับ
เฮียค่ะ เฮียทำได้แน่เลยค่ะเฮีย
เฮีย ผมทำได้เฮีย
yes เฮีย
แค่วันเดียวเองเฮีย
โอเคโอเค แล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะ อ้วจะเข้ามาเอางานนะเดี๋ยวอ้ว จะไปสปาปลาก่อนให้ปลามันตอดตีนเล่น
ครับเฮีย
ค่ะเฮีย
หรือจะเอาไหมปลาเดี๋ยวอ้วมาให้กิน
ครับเฮียขอบคุณครับ ใช้ชีวิตยังไงของมึงวะ
อีแก่นี่มันบ้าปะวะสั่งงานแล้วจะเอาวันเดียว
สั่งเช้าเอาเย็นไม่เฮียจริงไม่ทำไม่ได้เลยเว้ยเนี่ย
ทำยังไงดีวะ
เอาไงดีวะ
โอ้ย
ตะเอ๋
เออ
เอ๋
โอ้ ไฮ คุณตา สวัสดีค่ะ
โอ้เหี่ยวเลย เรียกพี่ได้ไหม
เออ คุณตาน่าจะถูกแล้วนะคะคืออันนี้หนูไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะว่าคุณตามาทำอะไรที่นี่ตอนนี้เหรอคะคือพอดีว่าที่นี่เนี่ยคือไม่ใช่บ้านพักคนชรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูว่าหนูก็ไม่เคยไปกู้นอกระบบนะคะแล้วเราก็ไม่รู้จักกันด้วย
โอ้โหมาเป็นชุดเลยคนสวย ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่บ้านพักคนชราแต่ปู่ก็มาด้วยใจรักนะจ๊ะอืม
ขอขอโทษนะคะอันนี้คุณปู่ลืมกินยาความดันหรือเปล่าคะ
ดันสูงหรือดันต่ำจ๊ะ โถคนสวยใจร้าย
แล้วสรุปว่าคุณตาจะบอกได้ยังคะว่ามาที่นี่ทำอะไรคะ
ปู่มาหาหลานจ้ะหลานปู่ชื่อบิว
อ๋อ
อืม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 
ชื่อบิวเหรอคะ
ใช่จ้ะ
อยู่ห้องนี้เลย
ใช่จ้ะปู่ว่าไม่ผิดนะ
ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บนึงนะคะ
โอเจ
บี บีขาเอ่อช่วยมานี่หน่อยได้ไหมอะพอดีว่ามีคุณลุงแก่ๆเขามาถามหา
ว่าไงจ๊ะเบฟใครเหรอคุณลุงแก่ๆอ่ะ
นี่ไงคุณลุงคนเนี้ย
บิว
คุณปู่
ปู่เอาของมาฝากปู่มาเยี่ยม
ขอบคุณค่ะคุณปู่แล้ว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 คุณปู่รู้ได้ไงคะเนี่ยว่าหนูอยู่ที่นี่
บิวเป็นหลานรักปู่ทำไมปู่จะไม่รู้ล่ะจ๊ะอ่ะ
คุณปู่อยู่ข้างนอกก็ได้ค่ะอยู่ข้างนอกก็ได้อยู่ข้างนอกก็ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณปู่
เอาทำไมล่ะจ๊ะบิวปู่อุตส่าห์มาเยี่ยมนะ
อยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะพอดีพอดี ปวดท้องมากเลยค่ะคุณปู่ปวดท้องมาก
โอ้ยปู่ปวดท้องแบบนี้ปู่ต้องอยู่เป็นเพื่อนนี่วางไว้ก่อนเลยปู่หนัก
อุ้ยไม่ไหว
โอ้ จะว่าไปแล้วห้องบิวสวยนะ เออว่าแต่นี่ใครจ๊ะเป็นเพื่อนพิตตี้หรือเปล่า
คือว่าหนูเป็น
อีมะยมค่ะคุณปู่อีมะยมเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยไงค่ะคุณปู่คือว่าตอนนี้เนี่ย สงสารมันมากเลยมันต้องหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่ที่คอนโดหนูเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม
แย่มากโอ้โห ทรงไทยหมาเด็กเนี่ยมันไม่รู้จักคุณค่าของความสวยงามแบบนี้เนี่ย ไม่ดีมากเลยนะ ปู่ว่านะ มะยมลองสนใจทรงป๋าแดดดี้พร้อมเปย์ไม่เกเรมีเวลาให้ทั้งวันและทั้งคืน
ปู่
อะไรบิวบิวทำตาก็สิโกรธอะไรขนาดนั้น
ปวดท้องปู่
โอ้
ปวดท้อง
โอ้ย หน้าตากูดูฉลาดมากเลยมั้ง แค่ตีโจทย์บีบกูก็ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วใครจะคิดออกวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้บูมบามทำงานเป็นครีเอทีฟฟรีแลนซ์นี่วา ให้มันช่วยดีกว่า
ให้คนอื่นช่วย
มึงบ่นอะไรของมึงวะ
หน้าโง่
มึงไม่โง่ บูมบามเพื่อนรักเราเองมีอะไรให้ช่วยป่ะเพื่อน ได้แน่นอนกู เยี่ยม
โอ๊ย
คิดออกแล้ว
เติมหวานจนจะตัดขาอยู่แล้วยังคิดไม่ออกเลย เฮ้ย เอ ไอ ไฮจานวิทย์
สวัสดีครับคุณโบ
วันนี้โบได้รับบีบจากลูกค้าอีแก่ด้วยไหนก็ไม่รู้พูดจาก็ไม่รู้เรื่องปากก็เหม็น ช่วยคิดบีบหน่อยได้ไหมคะจานวิทย์
ได้เลยครับคุณโบ
เลิศมากเลยค่ะจานวิทย์ขอแบบปังๆเลิศๆเลยนะคะเอาให้คนแถวนี้มันอกแตกตายไปเลยค่ะจานวิทย์ <laughs> ป่านเนี้ย คนโง่ไม่รู้จักเทคโนโลยีอย่างอีบาสอะ ก็คงจะคิดงานจนสมองบวมตายไปแล้วมั้ง ไม่เหมือนฉัน
ขอโทษนะกูหรือมึงที่โง่
มึงค่ะ
มึงค่ะ
เก่งมากค่ะจานวิทย์กินนมไหมคะ
งานเนี้ยเสร็จกูแน่
งานเนี้ยเสร็จกูแน่
อร่อย บูมบาม ช่วยกูหน่อยนะ กูต้องแข่งกับมัน
ยังไง ใครจะ present ให้อ้วดูเป็นคนแรก
ผมไหมครับเฮีย งานนี้ผมเทหมดหน้าตัก เฮียรู้ไหมว่า ห้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากขอโทษนะครับเฮียรวมถึงเฮียด้วย ใช่ครับเฮีย เฮียรู้ไหมว่าเพราะนอกจากเงินที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วอะ อะไร ที่มันลอยอยู่ในอากาศอีก
อ้วไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับเฮีย ผมก็ไม่รู้เฮ้ย แล้วเฮียรู้ไหมว่า นอกจากเงินแล้วอะก็กลิ่นปากเฮียคิดดูดีๆที่มันลอยอยู่ในอากาศอะเฮีย เฮียผมขอโทษนะ แป๊บหนึ่งนะเฮียเฮียลองอ้าปากอ้าปาก อ้าปากเฮีย อ้าอย่างเดียวนะเฮีย นี่แหละ ดีใจด้วยครับเฮีย ตอนนี้ เฮียได้เป็นหัวแถวแล้วด้วยสเปรย์ดับกลิ่นปากเฮียจอลมหายใจสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเขาสามมุกมุกมุก มึงเป็นอะไร
แต่งเหมือนเลยนะเฮีย
ก็ดีกว่ามึงก็แล้วกันนะ
ดูฉันนี่
อ่ะอาหมวยเลือกคนต่อไป
ได้เลยค่ะเฮีย
มึงมา present หรือมึงมาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อัวมีอะไรมานำเสนออยากเห็นอะไรกันไหมคะ ผลิตภัณฑ์ยุคใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรม เตรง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  นี่เลยค่ะสเปรย์ดับกลิ่นปากนวัตกรรมลมหายใจหอมสดชื่นที่เจ้าของไม่เคยได้ใช้ เพราะเพราะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาอยากให้คงจีนกับคงไทยได้ใช้ของดีๆกันทุกคนอ่ะพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันสเปรย์ดับกลิ่นปากเฮียจ้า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 
เฮียจ้อเฮียจ้อเฮียจ้อ
มึงนั่งเหอะมา เฮีย รวยแน่เฮีย
ซ้อมทั้งคืนเลยนะเว้ย ปู
โอ้โหบิวไม่เห็นต้องดูปู่ขนาดนี้เลยดูทำตาเขาสิโอ้โหปู่ก็แค่หยอกมายมเขาเล่นเฉยๆ แหม ว่าแต่มายมอาจารย์มีแฟนหรือยัง
เออคือว่า <laughs> มะยม โสดค่ะคุณปู่
โอ้ มายมจ๋าเนี่ยดูสิเนี่ย เป็นโสดหน้าหนาวเนี่ยมันเหงารู้ไหมจ๊ะ อืม
โอ้ยโอ้ยพอแล้วค่ะปู่พอได้แล้วค่ะ
โอ้โหดูดิดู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 วินดูวินดูทำตาเขาสิ โอ้โห จะโกรธอะไรปู่นักหนาเนี่ยฮะ
ขอโทษค่ะคุณปู่
นี่บิวบิวบิวมานี่สิมาให้ปู่ดูดีๆสิ สรุปเป็นอะไรกันแน่บิวฮะ
ก็หนูปวดท้องไงคะคุณปู่
ปวดท้องปวดท้องแบบไหนไม่บอกปู่แบบนี้แสดงว่าปวดท้องขี้แน่นอนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณปู่
ไม่ใช่ปวดท้องขี้งั้นปวดท้องตดขี้ไม่ออกเป็นเมนหรือว่าท้องท้องว้าว ปู่ก็จะได้อุ้มเหลนแล้ว
เป็นยังไงคะเฮียเฮียพอจะชอบงานของเราสองคนไหมคะเฮีย
เรื่องงานอะไรมาส่งให้อ้ววะ
เออเฮีย ถ้าเฮียไม่ชอบงานของผมมาเฮีย
รู้ได้ไงว่าอ้วไม่ชอบอ้วชอบทั้งสองไอเดียนี้เลย ลือคิดได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเป็นหัวแถวกับกินปากเลือหมวยใส่กี่เท่าทำให้อ้วคิดถึงบ้านที่เมืองจีนมากๆอ้วชอบนะ
จริงเหรอเฮีย
เฮีย
อ่ะ
เฮียของผม
เฮียเรื่องของหนู
อ้วกำลังคิดอยู่นะว่าอ้วจะเลือกใครดี
เฮีย ผมขอร้องเฮีย
ไม่ค่ะเฮียเฮียเลือกของหนูดีกว่าค่ะของหนูสามารถตีตลาดคนไทยแล้ว
เงิน
พวกลือไม่ต้องเถียงกันอ้วซื้อทั้งสองไอเดียเลย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เฮีย รวยแล้วอ่ะ
คุณพ่อ
เฮียเราจะรวยไปด้วยกัน
ค่ะเฮีย
เชื่อผมเฮีย
รักเฮีย เซ็นเลยเฮียค่ะเฮีย แล้ว
เสร็จแล้วเฮีย
เฮียกลับบ้านได้เลยค่ะ
อย่าลืมแว่นนะเฮียเดี๋ยวไม่รอ นี่ครับเฮีย
สวัสดีค่ะเฮีย
เชิญครับเฮีย อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ
ฮะ หรือว่าอ้วปากเหม็นเหรอ
เปล่าค่ะเฮีย
ออฟฟิศอะไรวะ ส้วมเสียแม่งไม่มีใครมาซ่อมเลย เหม็นชิบหาย
กลิ่นปากมือแหละ
ไม่รู้ตัวไง แต่เราขายงานผ่านแล้วว่ะ
ปู่รักเราแน่นอน
เฮ้ยไปอวดไอ้บิว
ไปบอกว่าพวกเราเก่งกันแค่ไหน ขายทีหนึ่งสามสิบสี่สิบล้านไปหาคุณปู่กัน
ไป โอ้ไม่ใช่ค่ะคุณปู่หนูหนูแค่ปวดท้องธรรมดาค่ะปวดท้องธรรมดา
ใครมา
เซอร์ไพรส์คุณปู่ ปิดห้องก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวยุงเข้า
มาทำอะไรกันล่ะ
คุณปู่ฟังหนูมีอะไรจะบอกพวกหนูไปปิดโปรเจกต์มูลค่าสามสิบล้าน
ความจริงนะผมขายไปสามสิบห้าล้านด้วยแต่ลูกค้าบอกว่าเงินหมดก่อน
โอ้ yes
อย่างเงี้ย
yes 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 entertainment
สุดยอดเลยปู่
ปู่ยกความดีความชอบให้ทั้งคู่เลยปู่มองคนไม่ผิดเลยหลานปู่เนี่ยสุโก้ยมาก
รอฉันหายดีก่อนเถอะถ้าฉันหายดีนะ คุณปู่คะ จัดให้เลยห้าสิบล้าน
โอ้ปากดีจริง
ๆแล้วป่วยอะไรก็ไม่รู้ปวดท้องอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ไปไปไปช่างมันเราไปฉลองยอดขายกันดีกว่า
เอ้ย สามสิบล้านไปสิครับไปเลย
ปู่มาแล้ว มาเร็วค่ะคุณปู่อาหารว่าง
ไม่มีอะไร
น้ำเปล่า